เทคนิคทำให้ทุเรียนแตกยอดพุ่งยอดสวยด้วยสิ่งนี้พบกับครูซอค่ะ ปลูกแล้วไม่ ยอมแตกยอด หรือรากไม่ยอมเดิน เพราะว่าบางทีดิน เป็นกรดทุเรียนดูดธาตุบางตัวไม่ได้ ถ้าเขาขาดธาตุอาหาร บางตัวนะคะ จะทำให้ทุเรียนใบเหลือง ใบเล็ก ใบสั้น ยอดสั้นยอดกุดนะคะ สาเหตุนี้เราต้องให้ทางใบ วิธีทำให้ทุเรียนเราแตกยอด ออกมายาวพุ่งยาวสวย นะคะ ก็มีตัวช่วย ก็คือเป็นตัวนี้ เอาไปฉีดพ่นผสมน้ำ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ทุเรียนที่ได้รับฮอร์โมน นะคะ ฮอร์โมนทางใบที่ครูซอว่าจะเป็นแอคมี่หรือ JC 301 และพัดวันนะคะ นี่ก็จะทำ แตกยอดใบออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าช่วง เราจะเอา ยอดเขาให้สวยและก็แข็งแรง ช่วงที่เป็นหางดาบหางปลาทูนะคะ ทุกท่าน นี่ฉีดพ่นไปเลย ทุก7 วันนะคะ ในช่วงนี้เขาจะมีใบ ที่จะไปปรุงอาหารคือโรงครัวเขาสำคัญคือใบนะคะ เราต้องเอาใบเขาให้อยู่ให้ได้ ช่วงนี้เราฉีดไปเลยค่ะ 7 วันครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าขยันนะคะ ถ้า 5 วันก็ได้นะคะ 5 วันหรือ 7 วันเราฉีดพ่นไปเลย ที่ใบเพสลาดเขานะคะ เราก็เน้นเข้าไปเลยค่ะ เน้นฉีด ใส่ไปเลย นี่ใบเขาจะโต ใหญ่นะคะ ยืดออกมายาวนะคะ ถ้าเราให้ พวกที่ว่า ธาตุอาหารที่ครบนะคะ เขาจะยืดออกมายาว นี่เลย ยืดออกมาใหญ่ช่อแตกทุกมุม สำหรับท่านที่อยากได้ แตกยอดทุกตาตุ่มนะคะ นี่ครูซอก็จะ แบ่งปันตัวนี้นะคะ คือ JC 301 ตัวนี้เขาจะช่วย แตกยอดออกมาทุกตาตุ่มทุกกิ่ง ยอดอ้วนแล้วก็พุ่งออกมายาว ตัวนี้เขามาช่วยอีกที ค่ะธาตุอาหาร ปุ๋ยน้ำนะคะธาตุอาหารรองเสริม JC 301 เขายิ่ง ถ้าเราใช้ตัวนี้เขาจะป้องกันแมลงด้วยนะคะ ไล่แมลงด้วย แมลง จะไม่มาใกล้นะคะ เพราะว่าเขาสกัดจาก บ้านหนอนตายอยาก แล้วก็สะเดาบด แล้วก็ตะไคร้หอมนะคะ เข้ามาด้วยใน JC 301 ตัวนี้นะคะธาตุอาหารรองเสริม มาฉีดพ่นกันผสมกับตัวแอคมี่ และก็พัดวันสองตัวนี้ขวดละ1 ลิตร ลิตรละ700 บาทนะคะ ทักมากับครูซอได้นะคะ ตัวนี้ 15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร และตัวนี้ จะป้องกันเชื้อรา ถ้าเป็นเชื้อราแล้วก็ไปกำจัดนะคะ ตัวแอคมี่ตัวนี้คือทำยอด เอายอดเขาให้อยู่ให้สวยนั่นเอง เทคนิคนะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าเราเข้าใจเขา ว่าเราต้องให้เขาตอนไหนนะคะ ฉีดเอาใบให้อยู่ แล้วก็ทำใบเขาให้อยู่อย่างเช่น เราต้องให้ฮอร์โมนเขา ช่วงหางดาบหรือหางปลาทูนะคะ ทุกอาทิตย์ทุก5วันหรือ7วัน และในช่วงที่ใบเพสลาดอย่างนี้เราก็ ฉีดให้เขานะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาต้องช่วงนี้เขาจะ ต้องการรับธาตุอาหาร ที่สมบูรณ์นะคะ ใบเขาก็จะโตใหญ่ ออกมาได้สวย พร้อมที่จะ สะสมอาหารไว้โรงครัวให้เขาได้เต็มที่ แล้วเขาก็จะไปเลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งก้านสาขารากเขาก็ขยายเพิ่มทรงพุ่มเขาก็ขยายเพิ่มนะคะ บวกกับปุ๋ยเม็ดค่ะ ควบคู่นะคะสำคัญทางดินกินเป็นหลัก และทางใบเขากินตัวที่เขาขาด ทุเรียนต้องการธาตุอาหารครบ 16-17 ชนิด ถ้าเขาขาดตัวใดตัวหนึ่งก็โซเวลว่า เขา ขาด ธาตุตัวนี้เขาก็จะส่อแววออกมาต่างๆทางใบสังเกตดูค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้เขาส่อแววออกมา แบบนี้ ต่างๆนานาเราให้ไปเลยทางใบตัวที่เขาขาดธาตุอาหารรวมไปเลยนะคะถ้ากับครูซอค่ะวันนี้ค่ะโอเคคลิปนี้มีประโยชน์กดแบ่งปันและกดติดตามนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป